สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับวันนี้ผมจะมาทบทวนสูตร หวยไทยให้ชมกันนะครับว่ามี สูตรไหนที่เข้าหลุดบ้างนะครับ สูตรไหนเข้าก็เอาไว้ใช้งวดงานงวดต่อไป เลขที่ออก สามศูนย์เก้านะครับกับแปดเจ็ดนะครับยินดีกับสมาชิกท่านใดที่ได้โชคกันนะครับ เรามาดู ล่างกันก่อนเลยนะครับอันไหนเข้าในหลุดไว้ใช้งานงวดต่อไปทั้งบนนี้สรุปไม่ได้ตัวเลยนะครับ ทั้งบนและล่างไม่ได้ตัวเลยนะครับ ดู ล่าง แต้มล่างของเราล่างออกแปดเจ็ดเนาะ แปดเจ็ดที่หนึ่งล่างออกแต้มห้าเนาะ แต้มห้าสูตรนี้ใช้งานสูตรนี้พักงาน พักงานตอนนี้ใช้งานได้ มีห้า ห้าห้า แล้วก็ ห้าห้า ส่วนไหนที่ มีแต้มห้าเราก็นำไปใช้งานในงวดต่อไปนะครับแปดบวกเจ็ดได้สิบห้านั่นเองนะครับบวกแปดเจ็ด ไม่ได้ตัวเนาะมันมา ตัวไม่เด่นนั่นเองนะครับ สูตรมาจากผู้ข้างล่างชุดที่สองเนาะออกแปดเจ็ดเราใช้ เดี๋ยว สูตร A กับ B เนาะ A มีนะครับแปดเจ็ดได้ตัวอยู่เนาะ แต่สูตร B มีเฉพาะเจ็ด มันยังไม่เลยไม่ได้ตัวเนาะ สูตรเด่นของเราเข้าอยู่แปด สองสูตรนี้ต้องดูเป็นพิเศษเนาะ จับคู่แล้วมาตลอดนะสองสูตรนี้เนาะ A กับ D เนาะ จะได้สุดแต้มหลุด นะครับ เด่นเข้าทั้งสองสูตรแต่แต้มหลุดเนาะ ออกแปดเจ็ดนะครับ คู่สองล่างชุดที่สอง มีแปดเจ็ดอยู่ มีแปดเจ็ดอยู่นะครับ สูตรนี้อ๋อชุดนี้ มีคู่นี้เนาะ เป็นชุดรองนะ แปดเจ็ดดิ มีตัวเข้าอยู่ตรงนี้เนาะแต่แต้มมันหลุดมันก็เลยเป็นชุด สีเหลืองชุดรองเนาะ คู่สองตัวล่างชุดที่สามแปดเจ็ดมีอยู่สูตรนี้เนาะเข้าอยู่สูตร G สูตร H หลุดนะครับมีแปดตัวเดียวไม่มีเจ็ดนะ จึงไม่ได้ตัวนะครับ นั่นเอง ไม่สามารถคีกันมาเนาะ สูตรมาครบสองตัวล่างชุดที่สองเนาะ แปดเจ็ดมีเจ็ดมีแปด หนึ่งสองสี่หกเจ็ดอันนี้ยังสามารถปรับให้มันเป็นแปดตัวได้อยู่เนาะอันนี้จะนำไปใช้ได้อยู่ ปรับใช้ได้อยู่สูตรนี้เนาะ มาครบสองล่างในชุดที่สองสูตรดี แปดเจ็ดมามีเฉพาะเจ็ดแปดไม่มีเลยนะครับ ก็ผิดไปนะครับไม่มีแปดไม่ได้เจ็ด สูตรมาครบสองล่างชุดที่สามนะครับได้ออกแปดเจ็ดเนาะ ออกแปดเจ็ดมีสูตรนี้เข้าเนาะ สูตรนี้พักงานนะครับสูตรนี้เข้าเราจะนำไปใช้งานนั่นเองนะครับ ชุดที่สี่เลือกมาหนึ่งสูตร เลือกเลือกไม่ถูกสูตรนะครับมันจะมาหนึ่งสองสาม เข้าเด่น อีกแต้มนั่นเองครับ แปดเจ็ดสิบล่างมีแปดนะครับสิบล่างได้แปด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 ได้อยู่ สิบล่างได้แปดนะครับ ได้อยู่ ในล่างเจ็ดเป็นรองเนาะเจ็ดอยู่นี่เนาะ ล่างเลือกตัวเด่นเลยผิดมาตัวรองเนาะ เจ็ด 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 สูตรนี้หลุดเนาะพักงานงาน สูตรนี้เข้าเนาะ เจ็ดเจ็ดนั่นเองนะครับ แล้วก็สูตรที่เข้ามาใช้งานเนาะสูตรพักงานเองนะครับ แปดเจ็ด แปดตรงนี้เนาะมาตัวรองเนาะ ที่พักงาน ที่นำมาใช้งานได้นะครับ เจ็ดมาตัวรองอีกแล้ว เจ็ดเจ็ด นะครับตัวนี้จะปรับไปในหนึ่งตำแหน่งว่าเจ็ดได้อยู่ ไม่สามารถคีกันเลยไม่ได้ตัวเนาะวันนี้เนาะ ล่างแปดเจ็ด ล่างใช้สองสูตรนี้เข้าอยู่เนาะได้เจ็ด เราจับชนสองสามสูตรได้เจ็ด ได้อยู่สูตรล่างผิดเนาะ จะใช้ สูตรนี้สูตรนี้สูตรนี้พัก ยกเลิกใช้งานนะสูตรที่สองใช้สูตรหนึ่งกับสูตรสาม หลักหน่วยหลักนี้ก็ สูตรสามปรับอีกหนึ่งตัวได้นะเป็นแปด เราจะเปลี่ยนสูตรใหม่เนาะสูตรที่หนึ่งเป็นสูตรใหม่ นั่นเองนะครับ นี่ จะจะโละหลายสูตรนะครับมาทั้ง คัดออกแล้วเพิ่มเติม บนทางล่างเนาะ บนออกอะไรดูบนต่อเนาะ บนออกเลยนะ สามศูนย์เก้าเนาะ แต้มเก้า เก้าบวกศูนย์ได้เก้ามันมาชุดนี้เนาะ มันมาชุดที่มีตำหนิวันนี้เข้ามาสามัคคีกันเลยเนาะเก้าเนาะ แต้มเก้าศูนย์เก้ามาทุกสูตรเลยนะครับมีตำหนิเราจะใช้แบบเดิมเนาะต่อไปจะเอาเด่นทั้งสองสูตร มาใช้งานเนาะ ห้าเจ็ดแปดห้าเจ็ดเก้าลืมเอาเก้าอีกหนึ่งตัวใช้ได้เนาะ ไม่ได้ลืมหรอกคือเราคาดออกนะคิดไม่เอาไม่เอาชุดกลุ่มนี้เนาะ ต่อไปจะเอาชุดเด่นด้วยเนาะ อันนี้ก็คือมาแต้มรองเนาะเก้าเนาะ สูตรนี้มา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 เก้าเก้าเขาก็โละสูตรนี้ไป ถ้างานแล้วก็จะใช้สูตรห้าสูตรที่เข้าเนาะ ห้าสูตรที่เข้า เดินต่อเข้าห้าสูตรยังไม่มีตำหนิแล้วก็ห้าสูตรที่เข้าไม่มีตำหนิเอา เอาห้าสูตรห้าสูตรมาเทียบชนใช้งานดูกันนะครับ หลักร้อยบนมาตัวรองอีกแล้วนะครับสาม มาสามเนาะมันออกสามศูนย์เก้า มาตัวรองอีกแล้ว แต้มรองสามตัวบนก็มาตัวรอง สามสี่งวดติดแล้วเนาะถือว่า สามบวกเก้าได้สองมาแต้มสองนะครับ นี่ก็น่าจะหลุดไปหนึ่งสูตร สามสามสาม สามหลุดสูตรนี้เนาะ พักใช้พักการใช้งาน นั่นเองนะครับ เราจะเอาสูตรที่มันมา เทียบชนใช้งานนั่นเองนะครับ แต้มสองหลุดสูตรนี้หลุดเนาะ พักการใช้งานแล้วก็ใช้แต้มสองเลยเนาะ สามศูนย์เก้าบวกกันได้สิบสองนั่นเองนะครับ สูตรที่เข้าและหลุดเนาะ จับคู่เนาะเราก็นะสามศูนย์เก้า ได้ตัวอยู่นะศูนย์เก้าเนาะ แต่ว่าแต้มเราหลุดเนาะแต้มเราไม่ได้เอา กลุ่มรองด้วยเนาะ มันออกแล้วนะ เด่นเข้าเนาะแต่แต้มหลุดนั่นเอง ศูนย์เก้าอยู่ตรงนี้เนาะ เก้าศูนย์ สามศูนย์เก้า สูตรนี้ หลุดพักการใช้งานเนาะ สูตรนี้เข้าเนาะเก้าศูนย์ศูนย์เก้า สูตรนี้เราไปเทียบชนใช้งานสูตรนี้พักการใช้งานนั่นเองนะครับ สามศูนย์เก้า เก้าศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ เก้างวดนี้หลุด สูตรที่สี่งวดหน้า มันมีเพิ่มตำแหน่งนี้ไปหนึ่งตำแหน่งเพราะมันยังไม่ถึงแปดตัว ถ้ามันแปดตัวเราจะพักการใช้งานนะถ้ามันไม่ถึงแปดเราจะปรับให้มันใช้งานได้ต่อนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ศูนย์เก้าศูนย์เก้าศูนย์เก้าอันนี้หลุด วันนี้หลุดวันหน้าก็จะปรับเป็นศูนย์เก้าเอาไปใช้งานเหมือนเดิมเนาะ แล้ววัดใจสี่สูตรเลยเนาะ เองนะครับ พีที่สิบแปด มาครบสองตัวบนเนาะ ออกสามศูนย์เก้า เก้าเข้า เก้าเข้าตัวเดียวเนาะ พักงานเราตัวที่มันเข้าไปใช้งานต่อนั่นเองครับ สามศูนย์เก้า มาศูนย์เก้าสุดจีเข้าศูนย์เก้า วันนี้ขาดหนึ่งตัวเนาะแล้วก็ปรับตำแหน่งนี้ให้มันเป็น วันนี้จะปิดเนาะแล้วก็จะปรับให้มันเป็นเก้าจะไปเข้าศูนย์เนี่ย หนึ่งสามสี่ห้าก็เป็นแปดตัวเนาะก็จะเอาสูตรนี้สูตรนี้ไปเทียบชนเหมือนเดิม แต่ว่าเพิ่มหนึ่งตำแหน่งนั่นเองนะครับ ให้มันครบ เป็นสูตรนั่นเรามาตรฐานเราแปดตัว สิบบนเนาะดอกอะไรนะสามศูนย์เก้า สิบบนเลขศูนย์มาห้าตัวเองนะครับ ได้ใช้สูตรที่มันเดินเนาะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นี่พักงานเนาะ พักงาน ศูนย์เข้า ศูนย์เข้าอันเองครับ สูตรนี้ยังปรับได้อีกหนึ่งตำแหน่งนะ ศูนย์ มันยังไม่มันยังไม่ถึงยืนแปดตัวเนาะเราก็ปรับให้มันเข้าได้ตรงนี้เราพักงานเพราะมันถึงแปดแล้วยังหลุดนั่นเอง เราจะใช้สูตรนี้เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดชนเนาะ แล้วก็หลักหน่วยของเราเก้าเก้ามีห้าชุด เก้ามีห้าเนาะ เก้า เก้า นี่พักการใช้งาน เก้าเก้า เก้านั่นเองนะครับ เราจะลองวัดใจสูตรที่เดินเมื่อที่แล้วเนาะ จริงๆไม่ได้ตัวเนาะ สิบบนเนาะเราได้ศูนย์เก้า สามศูนย์เก้า เก้าเข้าเก้าเข้าเนาะ นี้ในสูตรเดิมไม่ใช่สูตรเดิมอันนี้สูตรสี่ตัวว่าหน้าเอาเป็นสูตรเอาเป็นสูตรห้าตัวเนาะ เปลี่ยนจากสูตรสี่ตัวนี้เป็นสูตรห้าตัวนี้นะครับศูนย์ สูตรที่สามมานะครับเราเลือกผิดสูตรเนาะผมเลือกสูตรที่หนึ่งมาเนาะ สูตรที่หนึ่งมาก็เลือกสูตรที่สี่ หลักหน่วยสูตรที่หนึ่งที่สองเข้าเลือกเลือกไม่ถูกสูตรนั่นเองนะครับหรือไม่ได้ตัว เรื่องวันหน้าก็ไม่เป็นไรนะเรา สูตรสี่ตัวที่หลุดเนาะเราก็จะเอาสูตรเปลี่ยนใหม่เป็นสูตรห้าตัว สูตรสองหลุดสี่ตัวงวดต่อไปจะใช้สูตรห้าตัวเนาะ พวกนี้สูตรสี่ตัวเข้าเราสูตรห้าสี่ตัวเหมือนเดิมนะครับ นั่นเองนะครับ สรุปงวดนี้ไม่สามัคคีกันเนาะแล้วจะมีสูตรต่างๆมาเพิ่มอีกเนาะ มาเพิ่มแล้วก็ โละสูตรที่เดินไม่ดีออกนั้นนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนนะครับยินดีกับสมาชิก ท่านผู้ชมที่ ได้โชคกันด้วยนะครับ ถ้ายังไม่ได้ก็ รอ งวดต่อไปงวดหน้ายังมีเสมอนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกทุกคนทุกท่าน จงโชคดีครับ